บรรยากาศในวันนี้นะคะนี่ค่ะ ลูกค้ามา อุดหนุนนะคะ อุปการะคุณนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะเฮงเฮงปังปังนะคะ ซื้อรถใหม่ป้ายแดงวันนี้สุดยอดมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ศูนย์บริการได้มาตรฐานเลยนะคะ นี่วันนี้ทางทีมงานคุณเฮงยานยนต์นะคะ เราจัดให้สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านที่มารับบริการเลยนะคะ นี่ ศูนย์บริการคุณเฮงยานยนต์สาขาขวาวสินรินทร์พร้อมให้บริการแล้วนะคะ นี่ดูหัวหน้าช่างนะคะนี่หัวหน้าช่าง สวัสดีนะคะ หัวหน้าช่างนะคะ ใจสู้สุดยอดจัดไป นี่ พี ดี ไอ อ๋อคุณพ่อได้คันนี้ใช่ไหมคะ สุดยอดมากเลยโอ้โหคุณพ่อนี่วัยรุ่นนะคะ ดูนะ ดูรถพ่อก่อนนะ รถซื้อแกงแรงที่สุดเลยนะคะ นี่แล้วก็คุณลูกค้านำรถมาตรวจเช็คนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ในช่างของเราพร้อมแล้วนะคะ วันนี้ที่จะมาดูแลสำหรับคุณลูกค้านะคะนี่เรามีแคมเปญประจำร้านด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้จะมีแคมเปญเปิดตัววันแรกนะคะ ก็คือสุโกยพลัสโปรแรงคุณเฮงยานยนต์นะคะ นี่ถ่ายน้ำมันเครื่อง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รีบมาเลยนะจ๊ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะจ๊ะ จัดไปคุณเฮงยานยนต์ ขวาวศรีนรินทร์ใครไม่เฮงมาคุณเฮง